ณ วัดพระธรรมกายมินเนโซตานะครับได้จัดกิจกรรมงานบุญเมื่อวันพระแรม 15 ค่ำเดือน 2 ที่ผ่านมา โดยพระมหาคำสายอินทปัญโยครับท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เพื่อบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากนั้นนะครับทุกท่านก็สวดสรรเสริญคุณของพระธรรมกายเป็นทำนองสรพัญญะ เสร็จจากนั้นทุกท่านประกอบพิธีจุดชวาลบุญไฟส่องสว่างบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวถึงอานิสงส์ที่เกิดขึ้นจากการบูชาเจดีย์ในพระไตรปิฎก จากนั้นคณะสงฆ์นะครับได้นำคณะท่านเจ้าภาพผู้แทนจุดชวาลบุญ และนำกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้ทุกท่านได้ร่วมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมนะครับ ภายในงานก็มีชาวท้องถิ่นนะครับมาร่วมกันจุดไฟส่องสว่าง ซึ่งเป็นสัญญาณแห่งสันติภาพภายนอกที่เริ่มต้นจากสันติสุขภายในดวงใจ และที่โคมประทีปนะครับซึ่งเป็นบัวแก้วอันสวยสดงดงามนี้ ก็มีความประณีตงดงาม มีรายนามของคณะท่านเจ้าภาพนะครับผู้ร่วมบุญอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ ผู้ให้ประทีปขึ้นชื่อว่าให้จักษุหรือว่าดวงตานั่นเองครับ